สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ วันนี้ก็มีข่าวความเคลื่อนไหวโครงการคนละครึ่งเฟส3ก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ เมื่อวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ รัฐบาลก็ได้อนุมัติโครงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ทั้งหมดก็คือ 31 ล้านคนนะครับ คนที่เคยได้รับสิทธิ์ 15 ล้านคนก็ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ ก็รอกดรับสิทธิ์ยืนยันแค่นั้นเองนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์ต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคนนะครับ และสิทธิ์ใหม่ก็มีอยู่ประมาณ 16 ล้านคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปดูในรายละเอียดถึงวันในการลงทะเบียนนะครับ รวมถึงกำหนดการจ่ายเงินนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากคิดว่าข้อมูลมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ วันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ก็มีมติเห็นชอบมาตรการคนละครึ่งระยะที่ 3 โดยเงินเยียวยาจากรัฐบาลนะครับ จะจ่ายให้วันละ 150 บาทนะครับ รวมเป็น 3,000 บาทตลอดระยะเวลาของโครงการนะครับ ทยอยจ่ายช่วงไตรมาสแรก 3 ของปีนี้นะครับ 1,500 บาท และไตรมาสที่ 4 อีก 1,500 บาทนะครับ ครอบคลุมประชาชน 31 ล้านคนนะครับ งบประมาณ 93,000 ล้านบาทนะครับ เบื้องต้นโครงการคนละครึ่งเฟส3นะครับ จะมีการเติมเงินเข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังจำนวน 2 งวดนะครับ โดยครั้งแรกนะครับโอน 1,500 บาทนะครับ ให้ใช้จ่ายในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนนะครับ และครั้งที่ 2 โอนอีก 1,500 บาทนะครับ ให้ใช้จ่ายในเดือนตุลาคมถึงธันวาคม 2564 นะครับ โดยรายละเอียดคนละครึ่งเฟส3นะครับสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เฟส1และเฟส2รวมประมาณ 15 ล้านคน ยังคงได้รับสิทธิ์ตามเดิมนะครับ ส่วนคนใหม่อีก 16 ล้านคน ซึ่งในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง .com นะครับ ส่วนคุณสมบัติที่โครงการคนละครึ่งกำหนดไว้นะครับ ในเฟส1และเฟส2ก็คาดว่าเฟส3ก็อาจจะใช้เกณฑ์คุณสมบัติเดียวกันนะครับ ก็คือ 1. มีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับ 2. อายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนนะครับ 3. ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยผู้ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งได้นะครับ โดยสามารถตรวจสอบ มาตรการสนับสนุนเพิ่มเติมจากภาครัฐได้ที่เว็บไซต์ cgd.go.th th นะครับ ก็สรุปได้ดังนี้นะครับ โครงการคนละครึ่งเฟส3นะครับได้คนละ 3,000 บาทนะครับแบ่งจ่าย 2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกก็กรกฎาถึงกันยา 1,500 นะครับครั้งที่2นะครับตุลาถึงธันวาอีก 1,500 และวันลงทะเบียนนะครับก็คือวันที่ 14 มิถุนายน 2564 นะครับตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะครับผมนี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับของโครงการคนละครึ่งเฟส3ที่รัฐบาลอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่ทางช่องนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับและหากมีความคืบหน้านะครับทางช่องก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบทันทีนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ